สวัสดีค่ะ พบกับริกะอีกแล้วนะคะ กับรายการ Love Talk by ริกะค่ะ รายการดีๆที่มีความรักให้คุณมาทุกวันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญคนสวยของเราเช่นเคยค่ะ กับมาดามจีจี้นะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะเอากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งคราวนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ
ฮอตฮิตประเด็นนิดนึงเรื่องดาวย้ายนะคะเพราะว่าในช่วงของเดือนมกราคมนะคะวันที่ 16 มกราคมนะคะจะมีดาว
เกี่ยวกับใช่ ใช่ วันที่ 16มกรานี้ ดาวราหู
ซึ่ งถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่ดวงนึงนะคะ
ใช่ ที่จะย้ายมาอยู่ราศีสิงห์
ย้าย นะคะ จากลัคนาย้ายจากลัคนาราศีกันนะคะเข้าสู่ลัคนาราศีสิงห์นะคะโอ้ยชาวราศีกันก็เตรียมเฮละ
ค่ะ ใช่ ใช่ เย้
นะคะหลังจากปีที่แล้วโอ้โห ปีครึ่งที่แล้วอะนะคะ
ใช่ ที่จะเจอเรื่องนู่นนี่นั่นทำให้แบบว่ารู้สึกว่าไม่ใช่
โอ้เจอมาหนัก พอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะหลายคนเจอทั้งอุบัติเหตุเจอทั้งคดีความความวุ่นวายโดยเฉพาะเรื่องของความรักก็เจอกันไม่ใช่ธรรมดากันทีเดียวนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึง ใช่เรื่องถึงเรื่องความรักของเรา ซึ่งวันนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องว่าพอ
เราเข้าประเด็นงานในเรื่องของคูวามรักงานเพราะวันนี้เรา
ราห ใช
Love Talk ไงเราก็มาคุยกันความรักบ้างว่าพอย้ายเข้ามาที่ลัคนาราศีสิงห์แล้วเนี่ย
่ อ่ะ ค่ะ
ความรักจะเป็นยังไง
ความรักของเราจะเป็นยังไงบ้าง
นะคะ จะดุเดือดเลือดพล่านกันยังไงบ้าง
ก็พอราหูเข้ามาเนอะอยู่ที่ราศีสิงห์พอดีทำให้มันเหมือนกลุ่มรักของราศีสิงห์ไว้อย่างเงี้ยทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องความรักเนาะ
พอวิธี ค่ะ นานิดนึงแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าราหูย้ายมาดาวราหูเนี่ยเป็นดาวดักบาปพระเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะเป็นธาตุลม
อืม ดาวแบบเคราะห์ค่ะ ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้ามาปุ๊บก็จะทำให้เรารู้สึกรุ่มร้อนน่ะ
อืม
รู้สึกราหูมันเรื่องของความหลงไหล
ใช่
งมงายอะไรอยู่แล้วนะคะเข้ามาปุ๊บเราก็บางทีเราจะรู้สึกว่าเชื่อคนง่าย
อืม ใช่พอมีคนเข้ามารักคนง่ายหลงคนง่าย
รัก นะคะ
ก็ต้องระวังว่าอาจจะโดนหลอกสำหรับคนโสดเนาะ
ค่ะก็ถ้าโชคดีก็จะมีคนมาหลงไหลได้ปลื้มคุณแบ่บหัวปักหัวปั้ม
ใช อืมอะไรแบบนั้น
นะคะถ้าโชคร้ายคุณเองนั่นแหละจะไปหลงเขาแบบหัวปักหัวปั๊มเช่นกันนะคะ
ไปหลงเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังใจตัวเองไว้ให้ดีดูกันให้ดีหน่อย
เพราะฉะนั้นใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ18เดือนราหูจะอยู่ในลัคนาราศีสิงห์18เดือนนะคะประมาณปีครึ่ง
อืม ค่ะ
ใครเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยพยายามทิ้งคบคุยกันได้คบกันได้นะคะอย่าเพิ่งให้ใจทั้งหมด
อ่ะ ใช่
รอหลัง18เดือนไปแล้วคือเครื่องพิสูจน์ว่าคนนี้ใช่จริงๆ
อืม ใช่ช่วงนี้คุณต้องแบบอดทนและใจแข็งหน่อยมีสติคลองตัวเองคลองสติตัวเองให้ดีหน่อยว่าอย่าเพิ่ง
นะคะ
รีบแบบอะไรแล้วนะปรับตกลงปรงใจกับเขาไปเร็วเกินไปหรือให้ใจเขาไปหมด
นะคะแล้วก็ช่วงนี้ลัคนาราศีสิงห์คนโสดจะ
อืม อืม
เรียกอะไรอะเสน่ห์แรงพรุ่ง่พร่านแต่ว่าเสน่ห์แรงในลักษณะที่แบบว่า
อ่าใช อื ม
ออกไปในทางโลกียะนิดนึง <laughs> ข่าวโลกีนิดนึง
อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เสียตัวพร่ำเพรื่อละกัน
นะคะก็ระวังตัวเอง save ตัวเองกันด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
ส่วนคนมีคู่แล้วล่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
อืม ก็ต้องแบบว่าเหมือนกับว่าช่วงนี้ราหูมันลงทำให้คนราศีสิงห์นอกจากใจร้อนอยู่แล้วใช่ไหมเป็นเพราะเป็นธาตุไฟเนอะพอมีลมเข้าไปอีกก็ทำให้แบบไฟมันโหมหนักขึ้นทำให้เราอารมณ์พุ่งพล่านรวดเร็วนะคะเรารักกันคนรักกันเราต้องใจเย็นๆให้เขาเรียกว่ามีเมตตาต่อกันให้อภัยกันซึ่งเราจะต้องพยายามหน่อยตรงนี้
ขี้หงุดหงิด ค่ะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าหงุดหงิดง่ายคุยกันนิดนึงก็ขึ้นคุยกันนิดนึงก็ปี๊ดนะคะแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ความหึงหวงด้วย
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะคะบางครั้งบางทีเรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะแฟนมีกิ๊กหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คอยจับผิดคอยถามคอยจิกคอยอะไรสารพัดจนจริงๆบางทีเขาก็ไม่ได้มี
เออ ใช่ ซึ่งตอนแรกอาจจะยังไม่มีก็ได้ตอนเราเหมือนกับว่า
ไปไปมาเหมือนแบบเราชี้โพงให้กระรอกกันเนาะ
อะไรแบบนั้น
แล้วก็เรารู้สึกว่าน่ารำคาญเขาก็รู้สึกเบื่อเขาก็อยากจะลองมีดูบ้างมันไม่ใช่เรื่องดีไงเพราะฉะนั้น
อืม อะไรแบบนี้ ใช่
อันเนี้ยปรับปรุงที่ตัวเราด้วย
ใช
ตัวเราก่อนที่จะไปมองเขาแต่ว่าถามว่าเกณฑ์ที่มันมีโอกาสไหมมันก็มีเราก็ดูดีๆแล้วกันแต่ว่าดูในลักษณะที่แบบไม่ได้จิกกันเกินไปอ่ะ
่ ค่ะ ใช่แล้วเราต้องตรงเนี้ยคือเราต้องมีคำเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจให้ใจกันด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องใจเย็นๆหน่อยดูแลกันให้ดีอย่าทำให้ความรักของเราขาดตกบกพร่องสิ่งที่เราเคยทำดีมาอยู่แล้วครั้งก่อนเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ด้วย นะคะ ค่ะ ก็ใจเย็นลงนะคะแล้วก็
อืม
ถ้าสมมติว่าเบาๆสุดอ่ะ
อืม
ก็ประเภทแบบรักต้องอยู่ห่างกันมากขึ้น
อืมใช่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะห่างกันมากขึ้นด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยธุระปะปังอะไรก็ตามแต่ทำให้เรามีเวลาด้วยกันน้อยลง
ใช่ ใช่ มันมีเขาเรียกอะไรอะถูกจับแยกกันอะ
อืม
นะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็ด้วยราหูมาทับลักเนาะ
ค่ะ อืม
ก็จะยุ่งวุ่นวายงานก็จะเยอะขึ้น
ใช่
นะคะเราก็จะไปยุ่งวุ่นวายในเรื่องของงานบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนเอาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าบางทีอยู่ด้วยกันมากๆก็ทะเลาะกันเพียงแต่ว่าเราใส่ใจหน่อยเราโทรคุยหน่อยเราอะไรบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ใช่ อืม เราไม่ใช่แบบว่าปล่อยปละละเลยมัวแต่ทำงานจนไม่สนใจความรักอะไรก็ไม่ใช่ไงคะ
ค่ะ
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละเนาะก็ระวังกันแล้วกันอีกราศีหนึ่งที่ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าราหูมาอยู่ในลัคนาราศีสิงห์เนาะก็ถือ่ว่าเล็งลักกับลัคนาราศีกุมเหมือนกัน
ใช่ ใช ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทำให้มีปัญหาพอสมควรนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะ
ใช่ ค่ะทำ
มันเป็นลักษณะเบื่อเบื่ออยากๆอ่ะบางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยต้องการอยากให้แฟนคนมีคู่แล้วนะอยากให้แฟนแบบอยู่ใกล้ๆจังเลยนู่นนี่นั่นก็บางทีก็เบื่ออยากให้ไปไกลๆ
อืม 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 ค่ะ ใช่เพราะว่าเราอ่ะก็อารมณ์แบบเหมือนกับ
เหวี่ยงง่ายเหมือนกันประมาณนั้น
ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเราเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินบางครั้งก็ดีอยู่ดีๆก็ เบื่อ อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งทำให้คนรักอาจจะแบบปรับตัวไม่ค่อยทันอะไรอย่างนี้
นะคะ จ้าส่วนคนโสดก็มีเสน่ห์เหมือนกันแหละแต่บางทีเรายังรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจริงจังกับใคร
มีเสน่ห์คนมีคนเข้ามา
เราอยากจะเล่นๆหรือเราอาจจะแค่โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราอยากจะแบบว่า อะไรแบบนั้นคือจริงๆก็มีคนเข้ามาแต่คือเข้ามาแล้วก็ไปหมดโลก
เข้ามาแหละเข้ามาแหละเข้ามาเยอะด้วยนะคะเพราะว่าพลังของราหูสะท้อนมาเนี่ยทำให้เราก็มีเสน่ห์มีเรื่องของความเซ็กซี่มีเรื่องของความเย้ายวนใจ่น่ากินขึ้นมาพอสมควรนะแต่ว่าอันนี้เราต้องแยกแยะดูดีๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ อืม มีเสน่ห์ดึงดูด อืม ใช เออ ค่ะ เอาหมดเลย
หรือว่าก็เบื่อก็ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามรักษาตัวเองเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เออ ใช่ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนะสิ่งที่อยากจะเตือนมากที่สุดนะคะในเรื่องของราหูฟังดูน่ากลัว
อืม
นะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคำว่าสติคำเดียวอะ
ใช่
ฟังดูมันอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันก็คำง่ายๆเนาะทำแล้วมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าแต่สติเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวที่พาคุณผ่าน
เออ อืม อืม
ก้าวผ่านในเรื่องของความรักครั้งนี้ไปได้นะคะถือว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอุปสรรคเป็นบทเรียนเป็นบททดสอบในชีวิตคุณแล้วกันก็อย่าไปกลัวนะคะเพราะว่าราหูมามันก็มีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ
ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะสติเท่านั้นนะคะดำรงสติให้ตั้งมั่นนะคะถ้าคุณรักกันจริง18เดือนนี้ถือว่าเป็นบททดสอบนะ
อืม ค่ะแล้วคุณ
ว่าจะรอดหรือไม่รอดถ้าคุณผ่านไปได้ถือว่าเจ๋งนะคนนี้ใช่ละ
ใช่เพราะว่าราหูจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกว่า ก็มันมีทั้งดีและไม่ดีเนอะพอผ่านไปได้มันก็จะโอเคแหละมันเขาเหมือนกับว่าพอราหูผ่านพ้นไปปั๊บเหมือนกับเนี่ยคนที่อยู่กับเราได้เนี่ยคือคนที่ใช่แล้ว
คือตัวจริงละคือตัวจริงละนะคะก็ใครโสดอยู่ก็คบกันไปพอผ่าน18เดือนไปเฮ้ยคนนี้น่าจะใช่แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันผ่านลำบากผ่านได้ยากอะไรเงี้ยคุณก็ถือว่าราหูพาคนไม่ดีออกจากชีวิตคุณแล้วกันนะคะก็มองในแง่ดีเนาะ
อืม อืม ใช่ อืม ออกไปดีกว่าอืม อ่ะอ่ะแล้วในเมื่อเราพูดแล้วว่าอันไหนไม่ดีเนาะอ่ะเรามาพูดเรื่องดีๆบ้างราศีไหนที่มาดีบ้าง
จ้า ดีกันบ้างดีกันบ้างก็ที่ผ่านไปแล้วเนาะราศีกัน
อืม อ่ะ ราศีกัน
นะคะราหูออกจากลัคนาซึ่งหลายคนรู้สึกแบบโอ้ชีวิตฉันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นนะคะในเรื่องของความรักก็ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ
โอ้ยชีวิตดีเหลือเกิน ค่ะ ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนนะอดีตเราอาจจะแบบว่าเหมือนกับว่าก็ราหูก็เหมือนเงานะมาบังเราทำให้เราดูแบบว่าหม่นหมองไม่ค่อยมีราศีสดใสอันเนย
แฟนอาจจะชง แฟนอาจจะชงเจ้าชู้
เจ้าชู้
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือเราเองนี่แหละถ้าคนโสดอยู่ราศีกันที่โสดอยู่ก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ทำไมอาจจะเจ้าชู้ประตูอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ก็ดีขึ้นน่ะก็ดีขึ้นสงบสติอารมณ์ได้มากขึ้นอยู่ก็ราหูพ้นผ่านพ้นไปแล้วไงไอ้สิ่งบททดสอบที่คุณต้องเผชิญมา 18เดือนมันก็ประสบความสำเร็จแล้วไง
มีเยอะก็ใช่ก็ดีขึ้น ใช่ อืม เออแบบนี้เนี่ย ผ่าน ใช่แล้วคนที่เหลืออยู่กับคุณตอนนี้แหละคือคนที่เรียกว่าใช่จริงๆใช่
โอเคละนะ
ผ่านพ้นไปทุกอย่างแหละคนมีคู่แล้วความรักก็จะกลับมาดีนะคะคือคนรักกับเราก็จะปรับตัวเข้าหากันได้ดีขึ้นแล้วก็แบบว่า
จ้ะ ค่ะ
เขาเรียกเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีรวมไปถึงของคนโสดเช่นกันคนโสดคนที่มาก่อนอ่ะเรามีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายตอนนี้อาจจะเหลือตัวเลือกแค่ตัวเลือกเดียวหรือแบบมาเห็นชัดว่าเนี่ยคนนี้ใช่แหละจริงๆซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันในเรื่องความรักแต่ทุกอย่างแล้วคุณก็ต้องมีสติเนาะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อย่ารักใครแบบว่าหลงไหล แบบว่าเรียกว่าอะไรนะลุ่มหลงเกินไป
เกินไป อีกอย่างหนึ่งก็คือราศีมีนเหมือนกันนะคะก็ดีขึ้นละนะคะจากที่แบบว่าหม่นหมองกันมา
อืม ค่ะ ใช่ อืม
1 ปีครึ่ง1 ปีครึ่งเนาะประมาณนั้นนะคะก็ปรับตัวอะไรเริ่มดีขึ้นแล้วมองเห็นแสงสว่างในชีวิตมากขึ้น่แล้วนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่าใจร้อนทำใจร่มๆทำใจสบายๆนะคะค่อยๆดูกันไปเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ อ่า อ่าใช เออ อืม ใช
นะคะถึงจะโอเคแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะแล้วก็ป่ระคองความรักของคุณให้ยืดยาวกันต่อไปนะคะอ่ะเรียบร้อยไหม
่ ใช ค่ะ เรียบร้อยจ้า
โอเคเราสองคนลาไปก่อนนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะเข้าไปชมเราสองคนได้นะคะในแฟนเพจ
ลาไปก่อนนะคะ ชมเราสองคนได้
Facebook นะคะ Deedaily นะคะแล้วก็เว็บไซต์ด้วย ddaily.com นั่นแหละค่ะนะคะมีเรื่องราวดีๆให้ชมกันตลอดนะคะ
ddaily.com ของเรานะคะ ใช่ ใช่มีบทความดีๆมีข้อมูลดีๆเพียบจ้า
นะคะวันนี้เรียบร้อยหมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนสวัสดีนะคะ
จ้ะ